ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nureen TV วันนี้นะคะเราอยู่ที่ชะอำนะคะ และบ้านที่เราเลือกพักในวันนี้นะคะ ก็คือบ้านแคนดี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนนะคะ ไปทัวร์ในบ้านกันนะคะ ไปกันเลย และไฮไลท์สำคัญนะคะ ก็คือตามมาดูเลยค่ะ นี่เลยจ้าสระว่ายน้ำนะคะ แล้วเครื่องแบบครบครันมากเลยนะคะ มีปิ้งย่างมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทัวร์ข้างในบ้านกันนะคะ และหลังจากที่เราได้ดูไฮไลท์ของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ห้องแรกเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะสนุกนะคะ แล้วก็มาโซนนี้กันเลยนะคะ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคาราโอเกะมีโทรทัศน์อะไรแบบนี้ให้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ นั่งเย็นสบายได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนกันนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงห้องนอน เราไปดูห้องครัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยนี่ค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ คือมีอุปกรณ์ครบครันเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็สามารถเปิดออกมาอีกได้ด้วยนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราพาดูทุกคนไปดูห้องนอนกันเลยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำที่อยู่หน้าห้องนอนนะคะ จะ ห้องนี้นะคะจะไม่มีห้องน้ำในตัว ซึ่งห้องน้ำก็คือจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะคะถ้าเข้าห้องมา นี่นะคะ ข้างในห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี้จะเป็นนอนได้สองคนนะคะ จะมีแอร์ทุกห้องเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทางห้องนอนอันนี้นะคะ ก็จะนอนได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ มีแอร์ให้ทุกๆหลังเลยนะคะ การตกแต่งดีไซน์คือดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อนเลยนะคะ เป็นประมาณไหน นี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ที่อาบน้ำเขาจะแยกเป็นโซนนะคะ ระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ นี่ค่ะ ไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลย นอนได้ สี่ถึงห้า คนเหมือนเดิมเลย ห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านนั้นเลยนะคะ บอกเลยว่าสะดวกครบครันมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งห้องสุดท้ายกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำทางด้านนู้นได้เหมือนกันเลยนะคะ กว้างมากๆ เหมาะสำหรับมาเป็นแบบว่า สิบห้า คนอะไรอย่างนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วพื้นที่ใช้สอยก็คือกว้างมากๆเลย และถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ลีนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งให้ลีนด้วยนะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สลามอะลัยกุมค่ะ